ก็สวัสดีครับ ก็วันนี้เรามาผจญภัยหาตีนกันต่อนะฮะ ตัวนี้เราไม่สน เราสนแค่คนเว้ย ก็มาดิครับ ไปไหน ก็มาดิ ปืน ปืนแล้วไง เราอะวิ่งหนีอย่างเดียว โอ้โห มีปืนแล้ววิ่งหนีวะ ไม่กล้าสู้ โอ้โห ประหลาดอะ อ่ะ แม่งวิ่งออกไปเลย จบแล้ว คนมีปืนอะวิ่งหนีอะ โอ้โห งงไปดิ มันมายิงใครตายเนี่ย ให้ตายเลย เอามาซ่อมพอดีด้วย จะหนีไปไหนครับ ขอพี่ฟันหน่อย อย่ามันแอปเนียน ลัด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 ฟาดไม่โดน เอา เอา มีทางออกทางนี้ด้วยเหรอ ไป ไม่ไม่ทันแง่ๆเลย เฮ้ย มีคนตายไปแล้วหนึ่งคน ออกที่ว่ามันจะมืด มันจะ มันจะตื่นแล้ว โห ทำไมไกลจังอะ ออก go โอ้โห แม่งเฉียดฉิวมาก เกือบตื่นแล้ว ตายไปคนแล้ว ตายตรงนี้ แสดงว่าคือตัวละครหลักป่ะ ก็ไม่รู้สินะ ทำให้หมด เติมฟืนเข้าไป เป็นชาโค ไม่ได้หลอมแร่อะไรกับเขาตรงนั้นอะ สวัสดีครับ หิวน้ำใช่ไหม อืม น้ำ เอาไป น้ำแต่แน่นแน่นไว หิวใช่ไหมล่ะ หิวก็บอกว่าหิว มานั่งเงียบ ใครจะไปรู้ เราก็หิว กินน้ำ กินอาหาร พอ สวัสดี yes เป็นคนขายอาวุธปะเนี่ย ของแน่นจัด เอาพลังงานไปกิน อ่ะ แน่นๆ ไปไหนอะ ไปหาของอะไรเงี้ยเหรอ และเนี่ย เมื่อไหร่จะเป็นยามให้เราสักที นี่อะโห น้ำสลอนนะ ไง โอ้โห เบิ่มเบิ่มขึ้นเลย แป๊บเดียวน้ำเต็มตัว โอ้โห ดูครับ ดูดิ โอ้โห อาหารหมดยัง โอ้จะหมดแล้วนี่หว่า เอาแบบที่มันน้อยๆอ่ะ อ่ะ เอาไป น้อยพอไหม พออยู่ ไม่พอก็ต้องพอ ออกไข่มาแล้ว เก็บไข่ก่อน หิวอะไรหรือยัง ยังไม่หิวนะ หิวอะไรไหมครับ นิดหน่อย อ่ะ เพิ่ม โอเค ไปล่า ไปหาตีนดีกว่า มีตีนไหม มี มาเลยครับ เฮ้ย มันอันล็อกคนใหม่ว่ะ ไหน ขอดูตีนหน่อย ไม่เอาหมานะ เอาตีนนะ หมาแม่งเก่ง พัว พัว ตาย ตัวอะไรอ่ะ ตัวผี ขาดไปหนึ่ง นายต้องการอะไร อ๋อ นายทิ้งของไว้ให้ โอเค นายเป็นคนจิตใจดีอะนะ แต่บังเอิญฉันเป็นคนเลวนะ เพราะฉันจะทำการฆ่านายยังไงเล่า อันล็อก อ่า ปลดล็อกแมปใหม่ ไกลชิบหาย แต่มันตายแล้วเดี๋ยว ไปอยู่แทนได้ไหม กลับบ้านก่อน เอาของไปเก็บก่อน โอเค เดี๋ยว อัด อัดของไปให้ ก็จึงไปเป็น ยังเป็นกาดไม่ได้นะ ไม่ไม่ไม่ ฉันจะไม่ได้เลย ฉันจะคุยกับนายต่างหาก เอาไป อิ่มอิ่ม ยังไม่โตสักทีเหรอ โตแล้วนี่ ฉันจะต้องนอนแล้ว ตามันดูเปลือยๆไปแล้ว สี่ชั่วโมงไป เหมือนมันจะไม่พอนะ เฮ้ย ก็พอนี่ เออ ไปเที่ยวดีกว่า งอกยัง น้ำไม่ค่อยมีนะ กินอาหารก่อน Energy แบบเบิ่มเบิ่ม ไปตรงนี้ได้ปะ มีหมูว่ะ ไฮยีน่า โห ทำไมมันโหดจังอะ เดินไป จะโดนยึดไหมเนี่ย ตรงเนี้ย อ๋อ พอดีเลย เฮ้ย ตัวอะไรมา อ๋อ ไอตัวคนในแคมป์เรา อันไหน เดินข้ามทวีปไปเลย ตัวนี้ กด Space Bar เพื่อเก็บ เก็บเลย มีคนตาย ไม่มีพวกกระทงกระสุนดรอปอะไรเลยเหรอ โอ้โห โคตรอยากจะร้องไห้ กด Space Bar เพื่อเก็บ เก็บมาเป็นตัว ถ้าแร่ก็ ไปบ้านลุงได้ป่ะ บ้านลุงแม่งไปไม่ได้ว่ะ ไฮยีน่า ตรงนี้ดีกว่า โห วิวแม่งสวยจัด โซนลุงนี่มันสุดยอด เดี๋ยว อะไรอะ พิษอะ ไม่รู้ อ๋อไม่ หมอก หมอกจางๆและควัน คล้ายกันจนบางทีไม่อาจรู้ โอ้เย่ ไม้ที่นั่นกับที่นี่เหมือนกันไหม เหมือนกัน อะไรอะ แวบๆ enter เฮ้ย ลุงเป็นใครอะ เฮ้ย เล่นอะไรอะ ขอหัวได้ไหม เราไม่มีเหรียญอะ นี่คือการเล่นอะไรอะ คอย คืออะไรอะ กันพนันอ๋อ หัว หัวก้อย มันอาจจะต้องได้อะไรสักอย่าง ชัวร์ๆ เฮ้ย นี่ไง ผึ้ง นางพญาผึ้งว่ะ จะไปกลับบ้านทันไหมวะ มันจะโดนยึดของไหมเนี่ย ออกออก ออกออกออกไม่ไหว เช้า มันตื่นแล้ว มันจะยึดของเราเว้ย โคตรโหดร้ายอะ งั้นก็เที่ยวเล่นแถวนี้ก่อน ไปดวลกับหมีดีกว่า พาร์ทสู้หมี สู้ได้ป่ะไม่รู้ ไม่ได้ก็ตายนะ ขอไว้ก่อน <laughs> ผมไม่รู้ว่าตายแล้วเกมจะโอเวอร์เลยหรือเปล่า เฮ้ย ลงข้างล่างว่ะ ไหนอะ ไม่เห็นมีทางไปเลย อ๋อ มีเตียงให้นอน เอา เอาแล้ว เอาแล้ว หิว กิน มีเหล็กด้วย กินไก่ กินไม้ได้ไหม มี damage ว่ะ เยี่ยม ตาเรามันจะเปลือๆหน่อยนะ ต้องนอนแล้วล่ะ กินของติดพิษเข้าไป เหมือนน้ำเราหมดแล้วนะ หมดตัวแล้วล่ะ มาเราจะไม่ไหว โอ้โห ต้องอึออกมา แล้วก็เก็บอึ เยี่ยม กินอะไรได้บ้างอะ เฮ้ย นี่มีน้ำอยู่ นิดๆหน่อยๆ กินอึได้ไหม เพื่อ energy โอ้ ร่างกายแม่งไม่ไหวว่ะ เหมือนจะตาย ท้องร่วงตาย กินของผิดสำแดง ดูเด็กเอามือแบบกุมก้นไว้ตลอด อ๋อ ไม่ใช่ ไม่ไง มโนเองล้นๆ เออ มาสู้หมีนี่ว่ะ ลืมลืม เฮ้ย นี่ไงน้ำ โอเค ไหนครับหมี คืออะไรอะ ตายเหรอ อ้าว เรียบร้อย ตาย จบเกมเลย บ๊ายบาย